ชแวบแฮป โอ้โหวันนี้นะเพื่อนๆ
ครับผม
บอกเลย มีนางฟ้ามาจุติอีกแล้ว
ต้อง
เข้าเต็นท์เรานะจ๊ะ
ครับผม
ก่อนรับชมคลิปนะน้องเอ็กซ์นะครับ
ครับพี่
สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงแรมสวนกุหลาบธนบุรีที่เหลือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลครับผมพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เราอยู่กับน้องเอ็กซ์นะครับแล้วก็น้องโดโดของเราด้วยนะครับผม
ก็
วันนี้บอกเลยนะเพื่อนๆสิ้นสุดการรอคอย โฟร์ wheel ได้นะนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามีขายไปสองคันนะสีแดงคันหนึ่งนะแต่นั่นเป็นปีเก้ากว่านะครับ
ต้องครับพี่
วันนี้นะครับเรามีเป็น Isuzu นะครับเวก้าปี สองพันหนึ่ง นะเพื่อนๆนะตัวสุดท้ายแล้วนะครับดูกระจังหน้าซะก่อนนี่ฮะ นะครับเป็นหน้าหวีแล้วนะ ทะเบียนสวยด้วยนะครับรถเนี่ยนอกจากที่จะเป็น โฟร์ wheel แล้วนะครับยังเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะขอดูเลขทะเบียนก่อนเลยดีกว่า
ไปครับพี่
นี่ฮะ
ชูแว็บแฮก
ชแวบแฮปขอดูนิดนึงเล่มทะเบียนนะเพื่อนๆนะ
เดี๋ยว
ลำดับที่หนึ่งเลยเห็นไหมครับนี่ไม่มีจับไฟแนนซ์ด้วยนะ
ถูกต้อง ครับผม
แวบแวบแวบดูนานไม่ได้นะมันเป็น พี ดี พี เอ นะครับ
ครับผม
สุดยอดเลยนะเพื่อนๆนะ มือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อมาเงินสดไม่เคยจัดไฟแนนซ์ด้วยลำดับที่หนึ่งเลยนะจ๊ะ หายากนะ นะครับคันนี้เทิร์นโชว์รูมนะครับเพื่อนๆนะครับล้อแม็กนะครับแล้วก็ยางเป็นมิชลินด้วยนะครับ สวยนะจริงๆ Isuzu Vega ของเราครับปีสองพันหนึ่งตัวสุดท้ายแล้วนะครับ สวยจริงๆนะฮะเพื่อนๆสันเสริญนะครับขอบประตูเอออะไรเออเนี่ยนะครับเดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยนะ นะโป่งล้อนะครับคิ้วล้อแล้วก็ยางเนี่ยยางเดิมหมดทุกชิ้นเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ นะครับก็ถือว่าเรียบร้อยมากนะดูสิเห็นไหมฮะ เนี่ยครับยางคิ้วขอบประตู ถือว่าเดิมนะจริงๆเนี่ยครับ แม่ไม่รู้จะเดินไปไหน
แบงๆเลยครับผม
บางๆเดิมๆกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะไฟน้องไฟหน้าก็เดิมนะ กระจังหน้าสวยด้วยนะครับ มาดูภายในครับเพื่อนๆขอฟังเสียงหน่อยฮะรถที่กุญแจของผมมีกี่ดอกนะน้องโล
อ่ามีดอกสำรองอยู่ในเก๊ะด้วยครับพี่
อ๋อมีสองดอกแล้วมี book service ด้วยอันนี้มาดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
รถติดชะลึ่งอีกแล้วนะจ๊ะที่รักบอกเลยแผงประตูนี่สวยทุกบานเลยนะ สะอาดสะอ้านนะฮะแล้วก็สวิตช์กระจกนะครับ เบาะหนังนี่สวยนะ
ครับพี่ทุกตัวครับผม
นะครับ ทุกตัวไม่มีขาดนะถือว่าสวยเดิมนะครับอ๋อนี่เปิดคาร์แอร์มาเลยครับ
ครับผม
ดูแล้วเพื่อน แอร์ยังเย็นอยู่เลยนะนี่แอร์อะไรพัดลมฮาตาริเนี่ย
เย็นเฉียบ แรงจัดครับผม
กระจกปรับข้างไฟฟ้านะเพื่อนๆคอนโซลสวยนะครับ ขอดูไฟหน้าหน่อย ไฟเท่าไหร่เนี่ยแสนกว่าโลเพื่อนๆรถวิ่งมาไม่เยอะนะ
ครับพี่
คอนโซลกลางก็สวยนะนะครับช่องของช่องแอร์ก็ยังเรียบร้อยอยู่นะครับ ที่สำคัญคือที่บอกนะฮะเป็น โฟร์ wheel ด้วยนี่น้องเอ๊ะเห็นไหม
ครับพี่
ยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียวนะครับสาย
ครับผม
โฟร์ wheel ต้องไม่พลาดนะครับเข้าสวนเข้าไร่กันนะครับหายากนะรถเดิมๆแบบนี้มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกันสวยสะอาดนะครับแผงประตู
ต้องครับ
ดูสิเพื่อนๆ หูเดิมจริงอะนะครับคอนโซลที่สวยนะดูซอกมุมแล้ว ดูความเร็วของเราชนหนักจมน้ำนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ไหนๆก็ผ่านแล้วแต่ขอดูนิดนึงนะคิ้วเคิร์ฟประตูเลยพวกนี้นะ ดูสิฮะ อือหือน้ำตาจะไหล แบบคอนโซลคอนโซลสวยนะ เนี่ยครับ เห็นไหม สะอาดสะอาดจริงๆ
ครับผม สะอาดนะ
เอาไม่ใกล้นะ
สะอาดสะอาดครับผม
<laughs> นี่ครับช่องเก็บของนะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็ตัวเบรกมือเนี่ยก็ยังเดิมอยู่แอร์เออเย็นนะ
ครับผม ก็
นี่แอร์แรงมากให้ผมมี book service ด้วย
ต้องครับพี่
ขอดูหน่อย
แจโอ้
โอ้มีกุญแจสำรองด้วย โอ้โหแม่เจ้าก็หลายดอกอยู่ฮะ
ตรงนี้มีกี่ ตรงนี้มีอีกสองมีมีมี
มีอีกสองดอก มีประกันภัยด้วยไหมเนี่ย
ถูกต้อง
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็คให้นะครับของที่ book อ่ะเนี่ย เดี๋ยวให้พี่หน่อย นี่ก็ไม่ช่วยเลยนะเห็นมีมือเดียว
ครับผม
ไม่มีน้ำใจเลยอะเบียนไหน
ครับผม เนี่ยคุณอุดมครับพี่
โอ้โห
ครับผม
ตรงเป๊ะ
ถูกต้อง
สำเนาถูกต้อง
เรียน
มาเก็บเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรือไฟแดงของแท้ครับผม
ช่วยแฮป เอกสารแนบท้ายนะเพื่อนๆนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับนะครับเดี๋ยวพี่พีจะให้ดูนะครับกุญแจเนี่ยน่าจะกุญแจแท้เลยนะ นี่นะครับสองชุดนะครับแล้วก็มีล็อกเกียร์ล็อกเทคด้วยนะครับนะครับสองชุดได้อีกสองดอกเนี่ยน่าจะยังไม่ได้กัดนะแต่ให้ไปด้วยนะครับเรื่องทะเบียนเนี่ยบอกเลยว่าครบถ้วนนะครับ book service เนี่ยที่ให้ดูในคลิปไปแล้วเนาะ หยิบออกมาเนี่ยจะเล่มทะเบียนนะเพื่อนๆนะ นะครับคุณอุดมนะครับนี่ฮะ พี ดี พี เอ นะนะครับซื้อมาเงินสดมือเดียวนะแล้วก็ตรงกับ book service นะครับ book service ก็คุณอุดมเหมือนกันนะครับที่บอกไว้นะครับเนี่ยคุณอุดมเหมือนกันนะครับ นะครับเสร็จปุ๊บประกันภัยเพื่อนๆ ยังเหลืออยู่เลย นี่ประกันภัยนะครับเห็นไหมฮะเบี้ยประมาณเกือบหกพันนะเป็นสองบวกนะก็คุณอุดมเหมือนกัน นะครับหมดเมื่อไหร่เนี่ย สิบสี่พฤษภานะหกเจ็ดก็ประมาณสักสองเดือนกว่าๆนะสามเดือนเครื่องเสียงเดิมนะนี่ครับทีเด็ดเพื่อนๆจ๋าออกมือเดียวป้ายแดงนะเพื่อนๆ Isuzu Metro นะ นี่ครับตีเช็คสั่งจ่าย เอส ซี บี นะเพื่อนๆนะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันบาท โอ้โหน้ำตาจะไหล ย้อนกลับไปในยุคนั้นเนี่ยนะซื้อเงินสดหนึ่งล้านบาทในทองเพิ่งจะไม่กี่พันหนึ่งอะนะครับเปรียบเทียบเป็นมูลค่าสมัยนี้ในทองสามหมื่นกว่าเพื่อนๆคิดเอาดิ ว่าสมัยก่อนซื้อเป็นล้านเงินสดได้เนี่ยก็ถือว่ามีสตางค์นะฮะนะคุณมีสตางค์ก็น่าจะใช้รถรักษาพอสมควรนะครับการ maintenance ก็ไม่ต้องพูดถึงนะรถถึงจะเรียบร้อยได้ขนาดนี้อ่าขอบคุณมากๆนะครับ สนใจมารับชมรถตัวจริงได้ที่เต็นท์พีพีนะเพื่อนๆนะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพื่อนๆ ไปเจอใบเสร็จมาเมื่อกี้ นะครับยังอยู่ในซอกเนี่ยนะจริงๆยังไม่ใช่หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นนะเพื่อนๆนะจริงๆคือหนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพันนะแต่มัดจำเนี่ยนะครับจองไปสองหมื่นนะถึงตีเช็คจ่ายไปหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นแปดพันเมื่อกี้นะนี่อันนี้รายการที่เขาทำนะตั้งแต่ป้ายแดง ตายแล้วคุณอุดมน้ำตาจะไหลนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า นี่ น่าจะเป็นแถบกุญแจ number นะ เอาไว้ทำอะไรเนี่ยน่าจะเป็นกุญแจหรือเปล่า เนี่ยฮะสองดอก ถือว่าโชคดีมากๆนะได้รถแบบนี้ไปนะโอเคขอบคุณครับ เรียบร้อยขอดูสองแถวหน่อย แผงประตูนี่รู้สึกว่าจะสวยทุกบานเลยนะนะครับรถถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เบาะเบิกก็ยังสะอาดสะอ้านนะคู่หน้าเบาะหลัง คณะแค่น
ใช่
ใช้ระบบพับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับพี่
พับได้ด้วยใช่ไหม
ได้แล้ววันนี้
ขอดูนิดนึง อ๋อพอดึงตรงนี้ขึ้นพับลงนะครับก็สามารถที่จะเก็บของได้มากขึ้นนะ
ใช่เป็นมาก
โอเคโอเคอ่ะไปดู ท้ายหน่อยนะครับเปิดยังไงเอ่ยน้องโด
ตรงนี้ครับพี่
เอาดึงตัวนี้ขึ้นนะครับอ๋อแล้วก็ผลักออก ตัวนี้ผมมีตัวล็อกด้วยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
กันยางเด้ง
เนี่ยล็อกด้วยกันยางเด้งกลับนะครับตัวนี้เราสามารถปลดล็อกนะครับ ก็สามารถดึงกลับมาได้นะครับแล้วก็เปิดกระจก อีกหนึ่งชิ้น กดปุ่มนะฮะแล้วก็ยิงจรวดขึ้นไป
ไม่ใช่นาซาครับผม
<laughs> โอเคฮะขอดูหน่อย ท้ายนี่สวยสะอาดจริงๆนะจริง โอ้โหแม่เจ้า ใช้ยังไงครับเนี่ย สวยสะอาดนะครับเมื่อกี้เราให้ดูแล้วว่าเบาะนี่พับได้นะ พรมก็ยังโอเคนะเป็นรอยนิดนึงนะครับแต่โดยรวมนี่บอกว่าเดิมสนิทมือดำไหมเนี่ย อ่ะโอเคปิดท้ายไปห้องเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวเย็นละนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะดูได้ไม่ครบนะจ๊ะที่รัก นี่ฮะปิดหนึ่งสองนะครับแล้วก็กดฟรีล็อกก่อนฮะชวบ สวยงามพระรามแปดพระรามเก้าไปห้องเครื่องกัน น้องๆภาษีสองห้าหกเจ็ดยังไม่ขาดนะจ๊ะ สีฝากระโปรงก็ยังดีอยู่นะสวยเลยเนี่ยทำไมเล่นไปเพื่อนๆคานหน้าก็เดิมนะ ดูซะก่อนแผ่นเพจก็เดิม
นี่เทอร์โบนะครับ
จะเดิมไปไหนเนี่ย เห็นไหม เดิมทุกกระเบียดนิ้วยันฝากระโปรงเลยเดิมจริงๆกันทีเดียวนะดูซะก่อน สติกเกอร์ยังเดิมเลยเมื่อกี้ต้องโดนว่าไงนะครับ นี่ฮะ ไม่ใช่เทอร์โบธรรมดาเทอร์โบเรนเจอร์ด้วย ฝาเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบเลยทีเดียวเชียวขอดูฟันหน่อย น้องเอ็ก
สังเกตไหมผม
ไม่มีฟันเลย
ต่อ
โอเค แหมเครื่องนิ่มขนาดนี้ ขอยนโฉมหนะครับน้องโด มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะน้องเอ็ก Isuzu Vega ปี สองพันหนึ่ง โฟร์ wheel drive สุดสวยของเรานะจ๊ะมือเดียวป้ายแดงอ่ะ ซื้อมากันสำหรับที่หนึ่งด้วย
ถูกต้องครับพี่
ขอดูอีกรอบได้ไหม
ได้ครับผม
เดี๋ยวขอดูขาเป็ด
โอเคขาไก่ครับผม
<laughs> ขากลับฮะ
โอเค
ขอบคุณครับ น้ำตาจะไหล มาแล้วจ้ะมาแล้วจ๋า Isuzu Vega ปี สองพันหนึ่ง โฟร์ wheel drive ของเรานะจ๊ะ สวยจริงๆ จะฉากไหนยังไง ก็สวยสด
ถูกต้องครับพี่
งดงามกันเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
คันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะ
จัดไปเลยครับผมสองแสนสองหมื่นห้าพันบาทพอไอ้พี่
ตุ้ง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 
ครับผม
พี่บอกเลยคันนี้พี่เช็คราคามาแล้วนะครับราคากลางเนี่ยมีตั้งแต่แสนสี่นะ
ใช่พี่ แสนสี่
แสนสี่ก็มีจริงๆแสนห้าก็มีนะครับ
ครับผม
แต่สภาพก็เดี๋ยวต้องไปดูเอานะครับ
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่
แล้วก็จนถึงสองแสนต้นถึงสองแสนกลางๆเลยนะ
ครับผม มา
เพราะว่าหายากมันเป็นโฟร์วิวแล้วสภาพแบบนี้ก็แทบจะหาไม่ได้ละ
ถูกต้องครับพี่ แล้วก็เป็นสามจุดศูนย์เทอร์โบด้วย
มือเดียวป้ายแดงซื้อมาเงินสดไม่ก็จากไฟแนนซ์นะครับนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำ
ถูกต้อง ใช่ครับพี่ ต้อง
รถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมเล่มเดิมเป็นโฟร์วิวด้วยนะครับ
ครับผม
สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคครับพี่
มีอะไรมาฝาก เอฟ ซี ไหมฮะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ผมชื่อพีทุกคารู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวเลยพี่กดติดตามให้ผมจะได้ไม่พลาดด้วยดี
วันนี้ดูเหนื่อยๆนะโหเรารีวิวหลายคันเนาะ
เรามี ต้อง ใช่พี่แล้วก็
วันนี้จบสดไปหลายคันด้วย
ใส่ทั้งอากาศทั้งอะไรด้วยเนาะช่วงนี้มลพิษเยอะก็ใส่มุงใส่แมสกันด้วยครับผม
ขอบคุณมากน้องเอ็กซ์นะครับเดี๋ยว
ครับผม
อี พี หน้าเรามีอะไรดีๆมาฝากกันนะครับ วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับพี่สวัสดีครับผม